เช้านี้ที่หมอชิด
กลุ่มนักอนุรักษ์ออกมาเคลื่อนไหวถึงความพยายามนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทย ติดตามปมปัญหานี้กับคุณบอยธนพัฒน์ในช่วง Green Report ครับ
สวัสดีครับ ในโลกออนไลน์มีการสร้างแคมเปญคัดค้านการนำเข้าเศษขยะพลาสติกนะครับมาในประเทศไทย ซึ่งขณะนี้มีคนลงชื่อแล้วมากกว่า สามหมื่น รายชื่อ โดยให้เหตุผลว่าภาครัฐจากเดิมที่มีการยุติอย่างเด็ดขาดกลายเป็นขยายระยะเวลาไปติดตามปมปัญหานี้กันครับ เครือข่ายภาคประชาชน หนึ่งร้อยเจ็ด องค์กรยื่นคัดค้านหลังจากที่คณะอนุกรรมการเพื่อบูรณาการการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์และเศษพลาสติก ปรับมติที่เคยห้ามนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศกำหนดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการขยายการนำเข้าเศษพลาสติกไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากเจรจากับภาคอุตสาหกรรม โดยให้เหตุผลว่าที่ต้องมีการนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศเป็นเพราะคุณภาพขยะพลาสติกที่มีการคัดแยกในประเทศไทยยังไม่ได้มาตรฐาน ยังไม่มีความสะอาดพอจึงป้อนเข้าสู่ระบบรีไซเคิลไม่ได้
ทางกระทรวงเนี่ยกับคณะทำงานได้มีการอนุมัติให้ขยายเวลาในการนำเข้าเศษพลาสติกไป ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือนับรวมๆแล้วก็คือประมาณ ห้า ปี แล้วก็ เอ่อ จะมีการอนุมัติให้มีการนำเข้าอีกหลายแสนตันนะคะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น อันนี้เป็นสิ่งที่มันสวนทางกับมติแรกเริ่มเดิมทีที่ ที่เคยมีการกำหนดไว้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็คือโอนอ่อนผ่อนตามกับแรงผลักดันและการเจรจาของกรมโรงงานอุตสาหกรรม และก็พวกกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก
ขณะเดียวกันมีการตั้งเขตปลอดอากรเพื่อนำเศษพลาสติกมารีไซเคิล ซึ่งดำเนินการไปแล้วถึง สองแสน กว่าตัน มูลนิธิบูรณานิเวศจึงเตรียมยื่นหนังสือย้ำถึงภาครัฐ เห็นเพียงแค่ประเทศไทยเป็นฐานในการรีไซเคิลพลาสติกให้กับต่างประเทศ ทั้งๆที่ประเทศต้นทางไม่รับรีไซเคิลในบ้านของตนเอง จึงอยากให้ช่วยกันคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนไทย
คือขยะพลาสติกเนี่ยคือเราไม่ให้เข้าอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมีการ กำหนดคำจำกัดความที่ชัดเจน เพราะว่ายังมีช่องว่างหรือมี จุดอ่อน ในการที่กำหนดพิกัด ศุลกากร ซึ่งตอนนี้กำลังคุยกับทางกรมศุลกากรว่าจะต้องมีการกำหนดพิกัดรายละเอียดให้ชัด ที่เราสำรวจ ห้าแสนสามหมื่น ตัน ต่อปี ซึ่ง ในห้า ก็ เมื่อเมื่อรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มผู้ประกอบการแล้วเขายังมีความจำเป็นที่ต้องนำเข้า ไม่งั้นก็ต้องปิดกิจการไปเลยเราก็ลดลำดับไปเรื่อยๆนะ ปีแรก จาก ห้าแสน ลดมาเหลือ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ลดมาเรื่อยๆทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเก้า
สิ่งที่ท้าทายนอกเหนือจากการนำเข้าเศษพลาสติกจากต่างประเทศคือการทำให้ขยะพลาสติกในบ้านเราสะอาดมีการคัดแยกมากขึ้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดและนำป้อนเข้าเป็นวัตถุดิบในภาคอุตสาหกรรมรีไซเคิล เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
เช้านี้ที่หมอชิต